สวัสดีครับผมอยู่ในที่ RR Superbike เช่นเคยนะฮะวันนี้เรามีน้องเข้าใหม่ครับผม เป็น YZF R3 นะครับผมคันนี้ ก็ รถบ้านเดิมๆนะฮะก็มีทำสีมาเนาะล้อเงินนะฮะท่อเดิมนะฮะ เดี๋ยวให้น้องอาร์มโชว์รูปร่างตัวรถก่อนนะครับผม ของแต่งมีมานิดหน่อยนะฮะ นี่ครับสีแจ่มๆเลย ยางหลังเหลือยางหน้าเหลือนะฮะท่อเดิม จานเบสเต็มๆครับผม โอเคผมไล่ด้านหน้ามาก็เป็นชิวหน้านะฮะ ชิวหน้าแต่งครับผมเป็นทรงสีสโมกยาวๆเนาะก็หลักๆก็จะเป็นตัวรถนะฮะเป็นสีเขาเรียกเป็นสีเทาวะ สีเทาโครเมียมวะสีเทาประกายประกายหน่อยนะ สีเทาแลมโบเยด สีเทาล้อมเงิน มือคลัตช์มือเบรกเดิม ท่อเดิมอันนี้ถ้าลูกค้า อยากได้ท่อแต่งท่อลั่นเรามีให้นะฮะหรือว่าจะขอเป็นลายฟิลก็ได้นะฮะมีให้เรียกครับผม โอเค ก็ รูปร่างหน้าตาก็สวยเอาเรื่องนะฮะคันนี้เป็นสีที่แปลกดีครับผมอ่ะดูเลขไมล์กันดีกว่า ครับเลขไมล์อยู่ที่ 32,000นะฮะก็ ก่อนส่งรถเราสวิตให้ไลน์หรือบอกไปฮะคันนี้จุดเด่นดูด้านหน้าครับจะเป็นไฟ LED มานะครับผม เนี่ยฮะเขาจะแต่งเป็นโปรเจคเตอร์มา จะมีที่เปิดปิดตรงนี้นะฮะ เนี่ยฮะนี่ครับอย่างเฟี้ยวนะฮะ วิบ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 ครับนึกว่ารถอันนี้รถหวอ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยแล้วกัน ท่อเดิมก็จะเสียงเงียบๆนะครับผม โอเคเบิ้ลเบิ้ลลองฟังหน่อยนะฮะ รอบละ5,000แล้วกันครับ รอบ 10,000 ดูครับเสียงเครื่องเงียบๆเลยครับผม โอเคก็อย่างที่แจ้งนะฮะคันนี้ก่อนส่งรถเราสวิตให้แล้วนะฮะเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คน้ำหล่อเย็นเช็คน้ำมันเบรกนะฮะไฟเบรกเช็คให้หมดนะฮะ แต่ว่ารื้อเครื่องเช็คไม่มีนะครับผมการคันนี้ออกรถจบที่ดาวแค่ 5,000 บาทนะฮะส่งประมาณ 2,900 ไม่เกิน 3,100 ครับประมาณนี้นะฮะเป็นปี 16 ครับคันนี้ถ้าได้สนใจติดต่อทาง อาซุปไบ หรือเซลล์ขายอยู่หรือติดต่อทางนาทีก็ได้นะฮะไหนก็ฝากเจ้า YZF R3 คันนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ